ใส่ป้ายอย่างเงี้ยเหรอ
ลืม รอระหว่างแชร์ ระหว่างแชร์ เปิดแล้วใช่ไหมตอนนี้
ไปแล้วไปแล้ว
ระหว่างแชร์เดี๋ยวพาชมก่อน
อนุญาตแชร์ก่อนนะคะ
บอกเลยว่า มีใหม่กว่านี้ไหมครับ
ใหม่กว่านี้ก็ไม่รู้จะหาที่ไหนแล้วนะคุณโอ๊ค
ใช่ คันนี้บอกเลยว่า แบบใหม่จริงนะครับเดี๋ยวพา ให้ดูทีละจุดเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
นะครับ
ขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะกดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะ
ท่านไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์ก็พอนะครับผม
ผู้ชมท่านใดเข้ามาแล้วขอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะคะ
ขออนุญาตแชร์สักครู่หนึ่งนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม
ขออนุญาตแชร์ก่อนนะ
มีใหม่กว่านี้ไหมครับ ตัวนี้เป็น Suzuki Carry นะครับตัวนี้เป็นตัว 1.5 นะครับ
ค่ะ
ปี
ค่ะ
2020 นะจดทะเบียนปี 21
21ใช่แล้ว
ฮะ ไม่ได้ยินอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล test ได้ยินยัง
โอเค
ชัดแจ๋วนะ test เสียงก่อน
เป็น Carry นะครับ 1.5 ปี 2020 จดทะเบียนปี
ค่ะ
21 เลยนะครับถือว่าใหม่มากเลยนะครับแล้วก็จะบอกว่าคันนี้ไมล์น้อยด้วย
ใช่แล้วค่ะ ใช่ไม่เท่าไหร่คะคุณนก
นะ ไมล์ 2,000 โลครับ
2,000 โลนะคะหาที่ไหนเนี่ยเขาซื้อไปจอดใช่ไหม2,000 โล
2,000 โล
ไปไหนบ้างเนี่ย
ซึ่ง มันเป็นรถที่เน้นขนของนะเน้นขนของเน้นทำกินเลยแหละนะสามารถ้ออกไปงานได้หลายงานหลายรูปแบบเลย
ค่ะ ได ใช้งานได้หลากหลายนะอืม
ถูกต้อง นะครับก็ไมล์น้อยด้วยคันนี้ปีใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
เมื่อกี้เดี๋ยวให้มาชมรอบคันอีกทีนึงแล้วกันนะครับผม ก็ ตัวนี้เป็นแครี่โฉมใหม่ละนะครับก็
สวยงามนะคือสีเดิมๆใช่ค่ะ
ส่วนทรงก็จะ สวยขึ้นนะครับดูเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือขับง่ายด้วย
ดีไซน์เขาทันสมัยด้วย ใช่ค่ะ
นะครับ ด้านหน้าก็ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะครับก็แยกช่องมาไฟหรี่ไฟสูงอะไรก็เรียบร้อยละ
มีสติกเกอร์คาดสีน้ำเงินคาดให้ดูสวยขึ้นดูสปอร์ตดูเฉี่ยวขึ้นไปอีกเนาะ
นะครับ ใช่ นะ ดูเป็นดีไซน์ใหม่หมดเลยนะ
ใช่
ครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็น กระบะนะครับก็เป็นกระบะเปิด3ทาง
ค่ะ
เปิดได้3ฝั่งเลยนะครับ ซึ่งเหมาะกับการขนของหรือ ท่านใดที่นำไปต่อเติม
ค่ะทำเป็น food truck อะไรแบบนี้หรือเปล่า
ได้หมดจะฟู้ดทรัคจะใส่ตู้จะใส่อะไรก็ได้นะครับ
เดี๋ยวเปิดให้ใช้งาน
เดี๋ยวลองเปิดให้ดู
ลองดูนะความกว้างของกระบะเขาอะคือราบไปกันหมดเลยนะคุณโอ๊คไม่มีเขาเรียกอะไรโป่งซุ้มล้อขึ้นมาเหมือนกระบะทั่วไป
ใช่
นะ
เห็นไหม เนี่ย เปิดได้แบบคือ
กระบะก็ไม่สูงมาก
ไปทำอะไรต่อก็ได้
ยกของหนักๆยกปูนยกอะไรนี่คือสบายไม่ต้องออกแรงเยอะนะ
สบาย นะครับสบายเลยนะ
ค่ะ
ขนของได้ง่ายๆเลย จะไปทำต่อก็สะดวกเหมือนกัน นะเพราะว่าพื้นฐานเขาไม่ได้ทำอะไรมาเยอะก็คือเราสามารถที่จะใช้
ใช่
ตู้หรืออะไรอื่นๆเนี่ย วางจัดทรงได้เลย
ค่ะ
นะครับ
กระบะเรียบไปหมดเลยนะ
โล่งๆ เคลียร์ใช่ครับผมไม่มีซุ้มตรงนี้ นะเพราะว่าเขาเป็น
ไม่มีซุ้มล้อนะใช่ค่ะ
บรรทุกละนะครับผม
สำหรับบรรทุกเลย
ใช่
หรือถ้าอยากลูกค้าอยากไปเสริมเติมโครงเติมอะไรคือทำได้หมดนะ
ต้องบอกว่ามันไปได้หลายรูปแบบมากนะครับเราไม่รู้ว่าท่านจะนำไปใช้แบบไหนใช่
ใช่ ใช้งานแบบไหนใช่ค่ะ
นะครับจะใส่ตู้จะทำเป็น ร้าน
ค่ะ
ใดๆก็แล้วแต่สามารถทำได้หมดเลย
ร้านอาหารเคลื่อนที่
ใช่ได้หมดทุกอย่างนะครับ
ได้หมดนะค้าขายอะไรอย่างนี้เหมาะพ่อค้าแม่ค้านะ
พื้นที่ได้หมด ใช่แล้วใช้งานง่ายด้วยนะ ไม่ได้ยุ่งยากด้วยนะเวลาจะเปิดจะปิดอะไรเงี้ยคนเดียวเนี่ยสบายๆเลย
ค่ะ ใช่
นะครับ
ล็อกอะไรก็ปกติทั่วไปเลยนะ
นี่ ล็อกเขานี่บอกเลยว่าล็อกแบบนิ่มๆเลยอ่ะ
แน่นหนา อ๋อเกียร์มัน3ตัวเนี่ยนะ
ล็อกแบบนิ่มๆเลยนะครับใช้งานง่ายๆ
แน่นนะ แข็งแรงมากบอกเลย สีก็สวยไม่มีลอกไม่มีดำไม่มีด่างนะ
ใช่ <coughs> นะครับมาครบถ้วนหมด
ค่ะ
ใช้งานได้ครบถ้วนข้างในมีฟังก์ชันด้วย
เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเนาะ
ไม่ได้ให้มาเปล่าๆ
<laughs> วันนี้เราไม่มีแขกเลยคุณโอ๊คที่จะอยู่ตรงไหนของร้านของรถดีเนี่ย
เรานั่งได้
อ๋อ ไม่ได้แคบนะตัวเนี้ย
ใช่ไหม
ไม่แคบ อุ้ยเราไม่มีบันไดแต่เรามีที่ห้อย
เนี่ย หัวชน
นี่ <laughs> หัวชน
นี่
เป็นไงคะคน เหมือนเขาจะคันเล็กนะเป็นหัวเดียวนะ
โอ้โห เสียงลองฟังเสียงก่อนเสียงเงียบกริบเลย
เหลือพื้นที่นั่งตรงนี้อีกได้เป็นคนหนึ่งเลย
อีกคนหนึ่ง
ใช่นะไม่ได้แคบนะคะนึกว่านั่งได้สองคนกำลังคิดอยู่เอ๊ะแล้วเราจะอยู่ตรงไหนดี
นี่
กว้างนะ
เขาดีไซน์ใหม่ทั้งนอกทั้งในเลยนะครับทั้งข้างนอกข้างใน
นั่งได้สามคนเลยนั่งแบบสามคนสบาย
ก็ ต้องบอกว่าเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับทั้งตัวข้างนอกที่เป็นปรับโฉมใหม่หมดเลยนะครับสำหรับ Suzuki Carry นะครับด้านในก็ปรับใหม่ทั้งหมดเลยเช่นกันนะครับรวมไปถึงคอนโซลนะครับปรับใหม่หมดเลยนะตัวนี้แบ่งเป็นทั้งหมด3ช่องนะครับก็เห็นชัดๆเลยว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยทั้ง3อันเลยนะครับ
ๆค่ะ ช่องเขามีให้ใส่เราเยอะมากเลยใส่อะไรก็ได้
ฝั่งผมก็จะเป็นในเรื่องของ เรือนไมล์นะครับก็ตัวนี้ไม่มีวัดรอบนะจะเป็นความเร็วเลยนะครับแล้วก็แสดงผลในเรื่องของ น้ำมันแล้วก็ ระยะ จับทริปต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้หมดเลยนะ
ค่ะ
ลองดูได้เลขไมล์ตอนนี้นะครับ ไมล์เท่าไหร่ครับคันนี้นี่เลย
ไม่ 2,000ค่ะ
2,400 กว่ากิโลนะครับ 2,400 กว่ากิโล โฟกัส 2,400 กว่ากิโลครับผม นี่ เห็นไหมเอ่ย แสงสีส้ม
แสงสะท้อนไหม
ทึบ นะครับ <coughs> ไมล์แท้นะสามารถเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะครับผม
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกครับก็จะเหลือแค่ ความเร็วนะครับแล้วก็ตัวเรือนที่เป็นดิจิตอลก็คือแสดงในเรื่องของน้ำมันแล้วก็
ค่ะ อ๋อเป็นไมค์เป็นดิจิตอลแล้วนะน้ำมันอ่ะไม่ใช่เข็มอนาล็อกนะ
ไมล์ ใช่ แล้วก็ แสดงเรื่องของทริป A ทริป B นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผม
ค่ะ
วิทยุให้มาเป็น Pioneer นะครับ <coughs> จากโรงงานนะ เป็นตัวดินเดียวนะท่านใดที่อยากไปเปลี่ยนเป็นจอก็เปลี่ยนได้นะ สามารถใส่ option ตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยนะครับผม
ค่ะ
สิ่งที่ให้มาก็ไม่ได้แย่ดีอยู่ นี่พูดถึง Suzuki โฆษณา Suzuki เข้าเลยนะ
โฆษณาเข้ามาแล้วนะ
นะครับช่องถัดไปซ้ายสุดนะครับก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับใส่ของใส่วางนู่นนี่นั่นได้หมด แล้วก็ด้านล่างก็เก็บเอกสารได้นะครับช่องนี้เลย
คือช่องจะเยอะไปไหนให้ใส่ของใส่เงินใช่ไหมคุณโอ๊ค
ใส่เงินใส่เงิน
นั่งสบายสบาย
เออไว้ใส่
มี power outlet มานะครับนี่เห็นไหมความสะดวกสบายให้มาเต็มที่นะ
นั่งสบายมากนะนั่ง
ค่ะ กว้างนะแล้วเบาะก็นิ่มด้วยอ่ะ
ห้องโดยสา รแค่นี้ให้แอร์มา4ช่อง คุณคิดว่าจะหนาวขนาดไหน
อืม เย็นนะ
หนาวจัดเลยผมบอกแค่นี้นะครับอุณหภูมิปรับได้มีแต่ cooler นะ
อ่าฮะ
ก็เลือกปรับระดับความเย็นได้นะครับผมเย็นน้อยเย็นมากก็แล้วแต่เลยนะครับแรงลมมี4ระดับนะครับ
ค่ะ แหมระดับหนึ่งก็เย็นแล้วนะพอแล้ว <laughs> เย็นระดับหนึ่งก็แบบ
เย็นนะเย็นจริงๆ นะ นี่
นะหาเสื้อหนาวใส่แล้วตอนนี้
บังแดดทั้งสองฝั่ง
ไม่
ยังไม่ได้แกะเลย
ยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะ
ยังไม่ได้แกะเลยนะครับเบาะเขานั่งสบายนะเมื่อกี้เนาะ
ค่ะ ใช่แล้วนั่งสบายมากนะ
ใช่ไหม
นั่งสบาย ขายังเหยียดได้มันลึกนะเนี่ยลึกมากขาเขาเรียก
คือแบบ
สบายเลยอ่ะ
ว่าอะไรอ่ะใช่
เหมือนนั่งโซฟา
เหมือนนั่งโซฟาเลยอ่ะ
นั่งง่ายๆนิ่มๆขับง่ายๆเลยแล้วก็มีที่วางแก้วมาให้ด้วยสำหรับคนขับ
นั่น
มีช่องวางแก้วมาให้ด้วย
ใครชอบสายกาแฟวาง
เราเดินทางไงเราสายเดินทางอยู่แล้วเราก็ต้อง
เดินทางใช่ไหม
มีน้ำอะไรคอย
เฮ้ยเคยเห็นไหมที่เขาเอาแบบทำเหมือนตีไม้ขึ้นมาแล้วทำ
เตรียมไว้
ตีไม้ทำ
เป็นบ้าน
เป็นคอกไม้เป็น
เป็นบ้านอ๋อมี
บ้าน
รั้วอ๋อเป็นบ้านเลยเหรอฮะคืออย่างที่บอกว่าแล้วแต่เลยเพราะกระบะเขาเรียบแบบเรียบเลย
อืม แล้วแต่ใช่ คือจะทำอะไรต่อนี่คือง่ายเลยนะ
ใช่วางแผนได้ง่ายเลยนะครับ
อยากจะทำทรงไหนต่อ
เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ5 สปีด
เข้ารื่นๆนิ่มๆเนาะเข้าลื่นเข้านิ่มมากเลยอะ
นิ่มๆเลย เอางี้ดีกว่าว่า ได้ยินเสียงเครื่องไหม
รถไฟฟ้า
ตัวนี้เร่งอยู่นะ
ได้ยินเสียงเครื่องไหม เครื่องเงียบนะเบามากนะเครื่องนะ
แล้วก็ไม่มีการสั่นสะเทือนเข้ามาในห้องผู้โดยสารเลยนะครับจึงน้อยมากๆเลยเพราะว่าเรานั่งอยู่บนเครื่องนะ
ใช่แล้วเครื่องอยู่ใต้ที่เรานั่งนะคะลูกค้า
เครื่องอยู่ใต้เรานะ ใช่
นั่งอยู่บนเครื่องตกใจ
ฮะ
นั่งอยู่บนเครื่องบิน
แหม เครื่องบินไว้ที่หลังเดี๋ยวก่อน <coughs> นะครับก็คือโฉมใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่าปรับอะไรได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับคือทุกอย่างเนี่ยถือว่าโอเคเลยได้ใช้ทุกอย่างแน่นอน แล้วก็ เพิ่มเติมอย่างอื่นได้
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าช่องที่เขาให้มาเนี่ยมันพอสมควรเลยแหละ <coughs> เราสามารถปรับใช้ของเราได้นะครับแล้วก็ใหม่ไม่ใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่า ดูจากสภาพประกัน คอนโซลก็ใหม่เอี่ยมอยู่เลยเพดานก็เอี่ยม
ไม่มี ไม่มีโรคไม่มีกรอบไม่มีด่างนะ
ไม่เอางี้ดีกว่าถ้าได้ลองอ่ะแล้วก็แบบ
โอ้โห
โอ้โห
นิ่มๆเลยอ่ะแบบ ไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะอยากให้ใครที่สนใจนะครับแวะมาลองขับได้เลยนะ แวะมาลองขับได้เลย
คุณ
ว่าม
ลองวนสักรอบไหม
ันสบายอ่ะ มันสบายอ่ะคือผม
ไม่ได้จัดเลย
ว่าแล้วจัดเลยคุณโอ๊คลองวนออกถนนสักรอบหนึ่งวนเล็กๆรอบนึง
ฮะ เอาจริงเหรอ
จริง
ไปอ่ะ
ไป
มันนิ่มนะ
นี่มาก
อ่ะ
อ่ะดูทางก็ได้ดูขนาดเคลื่อนรถเคลื่อนแล้วอ่ะยังไม่รู้สึกเลยอ่ะ
นิ่มไหม
นิ่มมาก
นิ่มนิ่มมาก
นิ่มจัดเลยอ่ะ
คือออกตัวแบบไหลไหลไหลเหมือนลอยไปอ่ะ
เดี๋ยวนะ
นิ่มมากอ่ะ
นิ่มๆ เบาๆ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้อง
ไม่มีเสียงนะ
ห่วงอะไรเยอะแยะ
ไม่มีเสียงเครื่องยนต์
ใช่อันนี้บอกตรงๆเลยนะว่าไม่ได้โกหกนะคะไม่มีเสียงเครื่องยนต์เลยค่ะ
เห็นไหม เงียบไหม
เออเงียบจริงๆโอ๊ค
รอเดี๋ยวรอรถโล่งแป๊บนึง
วันนี้พาท่านผู้ชมออกมาชมบรรยากาศนอกร้านนะเพราะว่าวันนี้ รถโล่งเลย
ใช่วันนี้ค่อนข้างโล่งหน่อย
รถไม่ได้ติดนะ ถ้า ลูกค้ามาจากทางสี่แยกศาลเด็กนะคะ ทางร้านเรามาได้ง่ายมากเลยตรงมาอย่างเดียวนะคะ
ใช่
ไม่ต้องเลี้ยวไหนนะคะ ไปเลยนิ่มมากเลยตรงนี้
เห็นไหม
ช่วงที่เปลี่ยนเกียร์ก็โอเคนะคุณโอ๊คไม่มีสะดุดไม่มีเอ๊ะตึ๊กตึ๊กตักตักอะไรนะ smooth มาก
นิ่มจัดเลยอะ
ๆอันนี้มันพอนะอันนี้มันเป็นถนนอะไรนะ
ช่วงล่าง
ตัวหนอนใช่ไหม
ตัวหนอน
นะเขาเรียกว่าตัวหนอนอย่างนิ่มเลยอ่ะ
ขับง่ายนะ
อยากได้ไว้ใช้เองแหละ
ขับเอาแล้ว ขับง่ายนะผมว่า เห็นไหม
<laughs> นิ่มมาก
ผ่านเนินเล็กๆอะไรเขาเรียกอะไรตัวชะลอความเร็วนะครับก็
ตัว หนอนนะ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
มันเงียบนะมันไม่มีกุกกักไงเพราะว่าจริงๆอ่ะรถสไตล์นี้นะผม
เงียบเงียบ
ค่ะ
บอกเลยว่าด้วยความที่ว่าเขาเป็นกระบะที่ไม่มีแม็กไรเดอร์นะครับ
ค่ะ
พวก ที่เราปิดอ่ะฝาท้ายทั้ง3ด้านเนี่ย
จะมีเสียง
เขาจะไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่มันจะมีเสียงอยู่แล้วแหละแน่ๆแต่ตรงนี้คือเงียบเลยนะครับ
อืม
ขับสบายเห็นค่อนข้างชัดเลยนะ
คือ น้องเขาเรียกว่าอะไรวิสัยทัศน์การมองเห็น
ดีข้างหลัง
กระจกกว้างมากนะ
ดี
เหมือน
ซ้ายขวาดีหมด
feel เหมือนนั่งรถเก๋งเลยนะ
เห็น
ใช่ไหม feel เหมือนขับ
เห็นหมดอ่ะใช
feel เหมือนนั่งรถเก๋งนะ
รถเก๋งเหมือนกั่นตอนนี้
แล้วแบบเป็นเหมือนกระจกรอบคันเลยเห็นทั่วไปหมดเลยอ่ะสูงด้วย
ใช่
ดูข้างนอกเหมือนไม่สูงนะแต่เข้ามาข้างในแล้วแอบสูงอยู่นะเห็นชัดมากเลยอ่ะ กูบอกเลยว่าลูกค้าซื้อคันนี้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอน
โอ้โห love เลยผมบอกเลยนะ
นานๆทีนะผมจะขับรถให้เรา
ใช่นานๆทีคุณโอ๊คจะขับรถให้กี้นั่งเล่นแบบพาลูกค้าไปดู เครื่องยนต์ดูการขับเคลื่อนของรถนะ
คือ ต้องบอกว่ารถแบบนี้เนี่ยถ้าเขาทำมาให้ขับแบบว่าเฉพาะกลุ่มเนี่ยผมบอกเลยว่า
ค่ะ
มันไม่ตอบโจทย์ แต่แบบเนี้ยคือตอบโจทย์เลยใครก็ได้
ใช่ไหม
ใครใช้ก็ได้นะครับถึงจังหวะเวลาไหนก็แล้วแต่ใครขับก็ได้ละ
ผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดีเนี่ย
ใช่ ขับง่ายเกียร์เข้าง่ายนิ่มๆเลยนะครับเกียร์ดันลงมานิดเดียวเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเข้าเลยนะ
ค่ะ ไปเป็นล็อกของเขาเลยสบายสบาย
ใช่นี่คือความหมายของเขานะครับเห็นไหมนี่ถนนไม่ดีนะ
ใช่
ถนนไม่ดีนะแต่รถเงียบกริบเลย
อืมใช่นี่ก็ถือว่านิ่มมากเลยนะเพราะว่า
ลองไปฟังรถผมตอนนี้ดิ อะไรเป็นอะไรไม่รู้อะในรถอะ
โอ้ไม่อยากจะพูดถึงเนาะ <laughs> รถคุณโอ๊คนี่ไม่อยากจะพูดถึงละเอาเก็บไว้นั่นอะ
เอาเหรอไม่ได้เหรอ
<laughs> เก็บไว้นั่น ไม่ได้เลย
หูหนวกรถหูหนวก
นี่
เออ
ขับง่ายนะครับอัตราเร่งดีนี่ผมบอกก่อน
เครื่องเครื่องเงียบเครื่องนิ่งบอกเลยนะ
อัตราเร่งดีไม่ตกเลยนะครับตอบสนองได้ทันใจเลยนี่
ค่ะ แรงไม่ตก อืม
เร่งได้สบายๆนะครับ
ปรื๊ดปรื๊ดปรื๊ดเลยนะเนี่ย
ใช่ ราคาพี่กี้บอกราคาหน่อยดีกว่าคันนี้
อ๋อราคาเรายังไม่ได้บอกลูกค้าเลยคันนี้ราคาอยู่ที่335,000 บาทนะคะ ใช
335,000 บาทจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ไหม
่ ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องดาวน์สักบาท
ถูกต้องผ่อนประมาณเท่าไหร่ครับ
ผ่อนอยู่ประมาณที่6,000
ประมาณ 6,000
5,900 6,000 ประมาณนี้นะ
ก็เหมาะสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาช่องทางนะครับ ใช้รถหาเงินหรือใดๆก็แล้วแต่นะครับมันไปได้หมดเลย ผมบอกงี้ดีกว่า
อืม
จะ ได้หมดนะรับ
ค่ะ
ขนของก็ได้นะ ครับขนของก็ได้นะครับ ทำเป็น ฟู้ดทรัคก็ได้นะครับทำเป็น ได้หมดเลยสามารถดัดแปลงได้หมดเลย
มีช่องคอนโซลแน่นหมดนะ
เฮ้ยแต่แอร์ฉ่ำมากเลย
แอร์ฉ่ำมากเลย
แอร์หนาวจัดผมบอกเลย
ไม่อยากจะเดี๋ยวจะบอกว่าเครื่องเสียงเขาก็เพราะนะ
โอ้ยเบรกนิ่มกิ๊บ
นิ่มไหม
นิ่มมากใช่นิ่มมากเลย
นิ่มนิ่มนิ่ม
นิ่มเลยอ่ะแบบขี่ง่ายนะครับขับขี่ง่ายสบาย นะเพราะว่าเขาใหม่มากเลยนะครับเขาเป็นปี 20 จดทะเบียนปี 21 เพราะฉะนั้น ไม่ต้องห่วงเลย service อย่างเดียวนะก่อนออกเราก็นำเข้าศูนย์บริการให้นะครับ service เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับตรวจเช็คตามระยะนะครับถึงระยะที่ต้อง service เนี่ยเราก็ดูแลให้
ใช่แล้วค่ะ
นะครับรวมไปถึง การจัดส่งถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด
ใช่แล้ว
อยากได้รถอยากดูรถออนไลน์ได้หมดเลยตอนนี้
บอกมาบอกได้เลยขอให้บอกนะขอให้บอกเร็วเลยว่าจะให้เอาไปส่งหรือว่ายังไงคือทำได้ให้ได้หมด
ใช่
ขอแค่ลูกค้าบอกเรามาเราจัดให้ลูกค้าหมดนะ
ผมชอบทัศนวิสัยของรถคันนี้มากเลย
กว้างมากเลย
ก็เอารถไม่ได้เล็กนะสามคนนั่ง
สามคนนั่งสบายอะค่ะ
สบายสบาย
ขับมาเนี่ย
ไม่ได้เบียดกันด้วยนะนั่งแบบ
ถือกล้อง
เนี่ยนั่ง
สบาย
ถ่ายก็ยังแบบ
ไม่อึดอัดอ่ะ
เหลือ
เออคือตอนนี้เรานั่งกันสามคนอะตัวเราไม่ได้ชนกันเลยนะ
ใช่ไม่อึดอัด
เราไม่
นั่งสบายสบายเลย
ได้แตะกันเลยนะนิดเดียวก็ไม่มี มีช่องว่างให้เรียบร้อยจริงๆถ้าคนตัวเล็กก็คือสี่คนได้อยู่อะ
แบบ ห้องโดยสารกว้างมากนะ
สบายสบาย
ใช่ไม่อึดอัดครับขับไกลๆได้สบายๆเลย ด้วยความทัศนวิสัยเขาใหญ่ด้วยไง
ใช่
กระจกเขาใหญ่นะครับกระจกข้างค่อนข้างใหญ่นะครับ มันเลยทำให้เราดูแล้วเราแบบรู้สึกว่า มันกว้าง
ค่ะ
ขับขี่ง่ายขึ้นนะครับ โอ้โห
นี่มันกริบ
รักเลยครั้งนี้
อย่างเร็ว
ใครหาอยู่รีบเลยนะครับ SUZUKI CARRY 1.5 นะครับปี 20 จดทะเบียนปี 21 นะครับ 335,000 บาทเท่านั้นนะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะครับผม
ค่ะใช่แล้ว
แล้วก็สำหรับลูกค้าที่มีหน้าที่การงานนะครับตรวจสอบได้ง่ายชัดเจนเนี่ยก็จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เช่นกันนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เข้ามาปรึกษาเราได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกรูปแบบนะครับ
แม่นี่เต็นท์ละเต็นท์
หาที่อยู่มันหลุด
นี่ เต็นท์อยู่นี่
ชอบอ่ะเราแทบไม่ต้องกะ
ตีโค้งเข้าไปเลยค่ะ ในหาเต็นท์เรานะหาไม่ยากนะคุณโอ๊คจะมีรถเรียงรายสวยๆอยู่หน้าร้าน
เราแทบไม่ต้องกะอะไรเยอะเลยอ่ะแบบ
คือโค้งเข้าได้เลยสบาย
ใช่ เดี๋ยวกลับรถเลยกลับรถจอดที่เดิมเลย
แหมรถเรารถทั้งเต็นท์เราสวยๆทั้งนั้นเลยนะตั้งแต่เข้ามาเนี่ย สวยทุกคัน
เนี่ย คือ
การันตี
เขาเป็นรถ บรรทุกที่หนึ่งเลยคือใครก็ได้ที่สามารถใช้งานได้นะครับใครก็สามารถใช้งานได้ว่างี้ดีกว่า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นรถบรรทุกที่ไซส์เนี่ย ไม่ได้ใหญ่ จนเราขับยากนะเรากะได้ง่ายๆเลยนะครับ
เขาเรียกว่าอะไร เล็กแต่แบบ
แต่บรรทุกเยอะนะ
ครบอ่ะครบ
แต่ขนได้แบบโอ้โห เยอะเลยนะครับเล็กพริกขี้หนูอ่ะบอกงี้ดีกว่า
เล็กพี่ขี้หนูแต่ว่า คุณประโยชน์เยอะเลยนะตัวนี้รถหาเงินเหมาะมาก
ใช่ครับใครที่มองหาช่องทางอยู่นะครับก็แนะนำเลยนะครับผ่อนเฉลี่ยตกเดือนละประมาณ
6,000นะ
6,000 ประมาณ 6,000 นะครับ
เย็นเลยเหมือนนั่งในห้องแอร์
คือหนาวมากเลยตอนนี้เราใส่เสื้อแขนยาวเราหนาวค่ะ
เจี๊ยบไหม เย็นจัดเลย
แต่ออกมาเนี่ยอุ่นจัดเลย
เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ว
นะใครที่สนใจนะครับก็ทัก inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ AK Car หน้าปริ้นนะครับผม Line แอดนะครับ @cnx_usedcar นะครับ
ใช่
สามารถทักเข้ามา
ค่ะ
วิดีโอขอวิดีโอก็ได้นะครับวิดีโอคอลก็ได้นะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ
ค่ะ ใช่อยากแนะนำให้ลูกค้ามาลองขับนะ ถ้าลูกค้ามาลองได้มาลองเถอะ
บอกเลยว่าติดใจแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ
นะไม่มีอะไรนิ่มเท่านี้แล้ว <laughs> ต้องบอกว่าเป็นรถขนของนะ ขนของได้
ย้ำนะคะคุณโอ๊คราคาคันนี้เนาะ
335,000 บาทเท่านั้นนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย
ค่ะ 335,000 บาทค่ะ
นะผ่อนได้นานสูงสุด7ปีนะครับ 7ปีผ่อนกันแบบสบายๆยาวๆเลยนะทำทุนทำกำไรกันไม่รู้เท่าไหร่แล้วแต่ว่าผ่อ่นแค่นิดเดียวเอง
ค่ะ ใช
นะครับก็ใครที่หาอยู่ก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ 335,000 บาทเท่านั้นของแถมแครี่ก็มีเช่นกันนะอยากได้อะไรก็แจ้งเรามาเลย
ได้
นะเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเราดูให้เนาะพวกของแถม่ค่ะ
ใช นะครับก็ถ้าเป็นผมนะผม ให้น้ำมันเต็มถังได้ไหม
ได้สิช่วงนี้น้ำมันแพงให้ลูกค้าเถอะเนาะอืม
เนาะ นะครับแล้วลูกค้าที่ดูจากไลฟ์มานะครับขออนุญาตว่าแคปจากไลฟ์มานะครับก็ได้เลยน้ำมันเต็มถัง
ค่ะ ค่ะ
นะ 335,000 บาทเท่านั้นนะครับก่อนออกย้ำอีกทีว่าเรานำเข้าสู่บริการให้นะครับศูนย์ซูซูกิเลยนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะเลยนะครับแล้วก็ตรวจเช็คความพร้อมทุกรายการเลยนะครับให้รถเนี่ยพร้อมสมบูรณ์ที่สุดนะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ
ค่ะ โอเคค่ะ
SUZUKI CARRY 1.5 ปี 20 จดทะเบียนปี 21 คันนี้นะครับ ราคานี้บอกเลยว่า คุ้มที่สุดแล้ว นะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้แล้วจ้ะแม่จ๋า
จ้ะ
นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับฝากติดตามพวกเราแบบนี้ในทุกๆวันนะครับ 5 โมงเย็นนะครับเจอกันแน่นอนนะติดตามด้วยว่าเราจะนำรถอะไรสวยๆมาให้ชมนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ 5 โมงเย็นนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ AK Car หน้าปริ้นนะครับ YouTube Instagram TikTok search ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยนะครับ AK Car หน้าปริ้นนะครับ เสียงเงียบไหม
เงียบมากอืม
เงียบอ่ะ ให้เอาตรงไหนให้ได้ยินดี นะเงียบไหมตอนนี้ยังไม่ได้ดับนะ
มันเบาๆอ่ะ
ครับก็นี่คือความใหม่ของเขานั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ